สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องลมนะครับลมนั้นเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิที่ร้อนและก็เย็นในขณะเวลาเดียวกันมันจะเกิดการไหลของอากาศนะครับก็จะเกิดเป็นพลังงานลมอันนี้คือลมจากธรรมชาติแต่ลมที่ผมจะพูดต่อไปนี้และให้ไปพาไปดูเนี่ยก็คือลมที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์นั่นคือพลังงานลมที่เกิดจาก การหมุนของใบพัดลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของมันว่าฟังก์ชันของการเกิดลมนั้น มีอย่างไรแล้วก็มีฟังก์ชันตัวไหนบ้างที่ทำให้เกิดลมปริมาณมากน้อยเท่าไหร่สามารถทำได้เป็นหน่วยเป็น CFM จะเป็นพัน CFM หมื่น CFM เป็นแสน CFM ก็ทำได้พัดลมตัวนี้นะครับเรามาดูใกล้ๆตัวนี้ในตำแหน่งของตัวพัดลมตัวนี้ก็เป็นพัดลม Axial Fan นะครับที่ผมพูดถึงนะครับก็คือพัดลมนี้จะใบพัดก็จะดันลมนะครับจากด้านหน้ามาด้านหลังผ่านท่อตัวนี้ฟังก์ชันที่ทำให้เกิดลมคือ1จุดนี้นะฮะก็คือใบพัดนะฮะพื้นที่หน้าตัดของใบพัดนะครับ จำนวนซี่ใบพัดก็มีผลนะครับพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดนะฮะกว้างคูณยาวทั้งหมดของใบพัดพื้นที่หน้าตัดจำนวนซี่ใบและองศาของใบพัดอย่างใบพัดเนี้ยองศาของมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาปรับฮะองศาของมันมากน้อยเท่าไหร่ก็จะมีผลต่อการดึงลมมากน้อยเช่นกันนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือ มูเล่ตัวนี้ ก็เป็นตัวทดรอบจากตัวมอเตอร์ที่ขับ ผ่านสายพานนะครับมาที่มอเตอร์ มูเล่ใหญ่มูเล่เล็กก็จะมีผลมูเล่ใหญ่รอบก็จะวิ่งช้ามูเล่ที่เล็กรอบก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับคือจะ ทดรอบมาจากมอเตอร์สมมติว่าใช้มอเตอร์4 pole 1,400 RPM หรือใช้มอเตอร์2 pole 2,800 RPM ก็จะไปทดรอบนะครับถ้ามูเล่ใหญ่ไปขับมูเล่เล็กก็จะทำให้รอบนั้นเร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้ามาขับปั๊บนะฮะผมจะทำให้ดูนะลมเกิดได้อย่างไรเย็นนะเดี๋ยวดู นะครับ รู้สึกเย็นสบายมากเลยครับนะฮะ หลักการเกิด พลังงานลมสามารถสร้างและทำได้ไม่ยากตัวนี้เรียกว่า Axial Fan นะครับคือพัดลมที่ การทำงานหมุนตามแกนใบพัด ดันลมผ่านแกนตัวมูเล่นะครับลมตัวนี้หมุนลักษณะอากาศแบบปั่นป่วนนะครับหมุนไปในท่อแล้วก็จะมีตัวท่อเป็นตัวบังคับลมเพื่อให้ลมอยู่ในท่อแล้วก็วิ่งในแนว อากาศในแนวเส้นตรงไป แล้วก็มีสามารถออกแบบตัวพัดลมตัวนี้โดยทำเป็นครีบบังคับลมครีบบังคับลมเราก็ทำให้มันเป็นเส้นตรง ลมมันก็จะ ผลักดันนะครับก็คือเมื่อใบพัดหมุนปุ๊บนะครับหมุนอย่างนี้ปั๊บนะครับเย็นสบายลมก็จะดันแนวเส้นตรงไปพุ่งไปไกลๆเราสามารถออกแบบได้สร้างได้ลมไม่ว่าจะเป็นลมแบบหมุนแบบปั่นป่วนก็สามารถทำได้หมุนแบบแนวตรงก็ได้ต้องการเป่าเฉพาะจุดเนี่ยเป็นสร้างลมแรงๆเป่าเฉพาะจุดสำหรับการดรายหรือทำให้ชิ้นงานนั้นแห้งก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ เป็นพลังงานลม นี่คือความแตกต่างของลมธรรมชาติลมที่มนุษย์สร้างทุกอย่างในโลกนี้สามารถสร้างและเลียนแบบธรรมชาติได้ทั้งนั้นนะครับ จะใช้เทคโนโลยีใช้ความ ประสบการณ์ความเป็นอัจฉริยะของมนุษย์ก็สามารถสร้างและทำลมได้ทุกประเภทครับ ครับ